เจ๊ติ๋มทีวีพูลแถลงด่วน แตกหักตัดขาดสมปอง งานนี้จะมีการฟ้องร้องหรือไม่ เกิดประเด็นดราม่าร้อนๆ สนั่นโลกออนไลน์อีกแล้ว เมื่อล่าสุดเจ๊ติ๋มทีวีพูลตั้งโต๊ะแถลงข่าวด่วน ประกาศแตกหักตัดขาดกับสมปองนครไทยสงฆ์หลังจากที่อดีตพระสมปองได้ถอนตัวจาก3รายการคือถึงไหนถึงกันทางช่อง 5 รายการมหาพาสนุกทางช่อง 9 และรายการโทรติดทิดตอบทางทีวีพูลออนไลน์ ซึ่งนายสมปองนครไทยสงฆ์ได้ติดสัญญากับทีวีพูลกรุ๊ป 2 ปี อัปเดตล่าสุดทางเพจทีวีพูลได้ไลฟ์สดบรรยากาศหน้าทีวีพูลแถลงด่วน บอสใหญ่ พันธิพา สกุลชัย เจ๊ติ๋มทีวีพูลประเด็นร้อน สมปองนครไทยสงฆ์ถอนตัวจาก3รายการของทีวีพูลงานนี้จะมีการฟ้องร้องหรือไม่รอฟัง โดยเจ๊ติ๋มทีวีพูลแถลงข่าวอย่างเป็นทางการว่าตัดขาดกับสมปองอย่างเป็นทางการ หลังจากที่อีกฝ่ายทะเยอทะยาน คิดแต่เรื่องเงินและอยากร่ำรวยอย่างเดียว ทั้งที่ไม่รู้เรื่องธุรกิจ และไปเกี่ยวข้องกับวงการเงินสีเทา ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ